สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะครูแหวนจะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะตามคำสั่งนั่นเองค่ะ นั่นก็คือการเคลื่อนไหวตามคำสั่งที่คุณครูแหวนเป็นคนบอกนั่นเองค่ะ ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ เราก็ต้องวอร์มร่างกายกันก่อนค่ะพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปวอร์มร่างกายกันเลยค่ะ เท้าเอวเลยค่ะ หมุนไปทางด้านซ้าย นับหนึ่งถึงห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุนไปทางด้านขวา ห้าครั้งเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มือประสานกัน ยื่นไปข้างหน้านะคะ ยื่นมือให้ตรงยืดตัวให้ตรงแบบนี้เลยค่ะ นับหนึ่งถึงห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก้มตัวลงแบบนี้เลยค่ะ แต่มือยังประสานกันอยู่นะคะ นับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สะบัดมือ พร้อมสะบัดข้อเท้านะคะ นับหนึ่งถึงห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกข้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อเราวอร์มร่างกายเรียบร้อยแล้ว เรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะตามคำสั่งกันเลยค่ะ คำสั่งแรกของเรานะคะ นั่นก็คือ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง ปรบมือสี่ครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ถูกต้องค่ะ เท้าเอวเลยค่ะ ยืดตัวขึ้นตรง ลงหนึ่งครั้งนับหนึ่งนะคะ ทำห้าครั้งค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วไปเลย ขึ้น ลงหนึ่ง ขึ้น ลงสอง ขึ้น ลงสาม ขึ้น ลงสี่ ขึ้น ลงห้า ถูกต้องค่ะ วิ่งอยู่กับที่นับหนึ่งถึงห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถูกต้องค่ะ แล้วเดินนะคะเป็นวงกลมนับหนึ่งถึงห้านั่นเองค่ะขณะที่เดินเราควรแกว่งมือไปด้วยนะคะเพราะการแกว่งมือนั้นทำให้เราเดินได้เร็วขึ้นและคล่องแคล่วขึ้นค่ะเด็กๆพร้อมแล้วเดินเลยค่ะ นับหนึ่งถึงห้านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถูกต้องค่ะแล้วต่อมานะคะ นับครูแหวนจะบอกให้เด็กกระโดดนะคะกระโดดไปข้างหน้าสองครั้ง หนึ่ง สองกระโดดไปข้างหลังสามครั้ง หนึ่ง สอง สามกระโดดไปข้างซ้ายสองครั้ง หนึ่ง สองกระโดดมาด้านขวาสามครั้ง หนึ่ง สอง สามถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆเมื่อทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะตามคำสั่งเรียบร้อยแล้วเรามาวอร์มร่างกายกันก่อนที่เราจะหยุดการทำนะคะเด็กๆมือแตะที่หัวเข่าค่ะหมุนห้าครั้งนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามือประสานกันค่ะเด็กๆยืดไปทางด้านหน้านะคะขึ้นข้างบนแบบนี้เลยเอียงไปฝั่งซ้ายนับหนึ่งถึงห้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอียงไปฝั่งขวานะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับการทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะตามคำสั่งไปพร้อมกับครูแหวนวันนี้ทำกันตามทำตามกันทันหรือเปล่าเอ่ยถ้าไม่ทันนะคะเด็กๆสามารถดูคลิปวิดีโอทำย้อนหลังได้เลยค่ะแล้วพบกับครูแหวนได้ใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครูแหวนต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ